Back, be with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl.
เอาน้ออ้ายเอ๋ย เห็นว่าผักหอมเหี้ยนกลางทางอย่าฟ้าวเหยียบย่ำหลายเด้อ บาดเทื่อมันถอดยอดขาว ท้าวยอดอ้วนยังสิได้นึ่งใส่ปลาเดะละอ้ายเอ๋ยว่าซั้น อยู่ดีมีแรงพี่น้อง มื้อนี้ อันเสนอเมนูนึ่งปลาใส่ผักหม นี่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 ผักหมอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ ต้นบักใหญ่หนึ่ง ผักหมผักหมตัวนี้ อยู่ทางย่างนี่ล่ะ หากินบ่ยากบ่ซ่า นี่ พุ่น อัน ในป่าข้าวโพดเขาเจ้าก็ว่าซั่นแซวซะกำลังงามแต่ว่าสิแม่นเขาเจ้าฉีดยาล่ะเบิ่งทรงอันเหลืองๆนั่นฉีดยาฆ่าหญ้าเบิ่งทรงแต่ว่าหลายมื้อแล้วล่ะ เห็นเขาเจ้ามาฉีดหลายมื้อแล้ว แต่ว่าก็เก็บอยู่เรือนเจ้าของดอกอันนี้ อันนี้มันเขตเรือนเจ้าของ นี่เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่หั่นล่ะโอ้ยจักแม่นหยังมีหมดพู้นเครื่องบินก็อยู่พู้นเบิ่งแหน่อากาศดีดีหกโมงแลงแล้วเด้พี่น้องยังแจ่มฟ้าสวยขนาดมามาเก็บผักหอมบาดนี้เบิ่งแหน่อันนี้เขาเจ้าก็กินเป็น ดอกสีม่วงๆนี่อันนี้นี่ดิผักว่าเขาเจ้าก็ว่าอั่นผู้ลางคนก็ว่าผักกาดหนามว่าก็เว้าไปอีกละจักแม่นหยังล่ะเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตเขาเจ้าเฮ็ดกันโอ๊ยบ่ทันได้ซิมเด้อยังบ่กล้าซิมอันนี้มามาเก็บยอดผักหอมอวบๆ กินธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง หาเก็บผักธรรมชาตินี่กิน อันนี้นะผักโรโคลานี่มันออกดอกนะ กินบ่ทัน บ่ได้มีเวลากิน นี่นะ โอ้ จะเป็นหนึ่งใส่ปลา พี่น้อง ต้น อวบๆพวกเนี้ยพี่น้อง ผักหอมฝรั่ง เอา งามๆ เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้างผักหอม ใส่ซึ่ง ใส่ซึ่งอันจีน เอาห้องปลาไว้เลย <laughs> ปลาก็ ใหญ่กว่าซึ่งพี่น้องได้คดเอา ปลากระพงแดงซะด้วยเด้อพี่น้อง ปลาฝรั่ง อยู่เมืองนอกก็ต้องกินปลาฝรั่งนี่แหละเพราะปลาไทย ต้องไปร้านเอเชียถึงจะได้กิน มึงเนี่ย อันนี้หมากซุกินี่หมากบวบฝรั่งว่าซั่น อยู่นี่ก็เรียกมา เรียกชื่อว่าหมาก อันซุกินี่ อันที่เราก็ว่าบวบฝรั่งนั่นล่ะ ก็แซ่บคือกัน หนึ่งถึงใส่หมากบวบถึงใส่อันผักขม โอ้แซ่บคักมื้อนี้พี่น้อง หนึ่งปลา ใส่ผักขม ปลากระพงแดงย่างคัก มามาเฉลยบ้านพี่น้องแอนแอนโอ้ยไอทวนทวน หอมห้วยหอม หอมผัก หอมผักหอมปลาพี่น้อง ผักบวบฝรั่งก็ เอาพอดีซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าผักหอมน่ะได้แล้วล่ะข้างล่างปลากระสุกแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง อยู่กิน กินง่ายอยู่ง่ายอยู่เมืองนอกหาเยอะหา อย่าหาอยู่กินล่ะพี่น้องกินผักหอม คือบ้านเฮานั่นล่ะ เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามชม ยังไงก็อยู่ดีแม่ง เป็นกำลังใจให้กัน ตลอดไปเนาะพี่น้อง สวัสดี